ก้องไง จะใครเล่า
เราจะไปดูกันซิว่าใน EP นี้ชะอำเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง สวัสดีครับ พี่ก้องไงจะใครเล่านะครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้แล้ววันนี้เราอยู่กับ
เจนค่ะ ขวัญค่ะ
แล้ววันนี้เราจะไป
ชะอำนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนั่นเอง
โอเค เราจะไปดูกันซิว่าใน EP นี้ชะอำเราจะไปกินไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง
จุกจุก
เนาะวันนี้เราจะไปกันที่บ้าน เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคตาม EP นี้ของเราแล้วก็ไปเที่ยวกันเลยไป อันนี้ก็คือข้าวแช่ อันนี้เป็นเจ้าเก่า ของเพชรบุรีเนาะ มากี่ครั้งก็ต้องกิน
นี่
ร้านจะอยู่หน้าซอยอนามัย แต่ปกติจะเป็นคุณป้าอีกท่าน อันนี้น่าจะเป็นลูกสาวหรือเปล่าไม่ทราบ
ค่ะ
อันนี้ข้าวแช่หนึ่งชุด ตอนนี้ชุดละเท่าไหร่นะครับ
โอ้ชุดละ 25
โอ้ย 25คือพี่มาเมื่อกี่ปีที่แล้วอ่ะ
ได้แบบนี้เลย
ก็25นะหรอซึ่งตอนนี้ก็ยัง25เหมือนเดิม
ใช่ ทานไม่เป็น
ในชุดนี้ก็จะมีไชโป๊หวาน
<laughs> อ่า
หมูหวาน แล้วก็กะปิ อันนี้ลูกกะปิ
ลูกกะปิ
อืม
วิธีการกินที่ถูกต้องเราจะไม่เอาเครื่องใส่ลงไปในน้ำอุ้ย
ใส่แล้วเลย
อันนี้คือวิธีที่ไม่ถูกต้อง
ผิดนะคะอันนั้นคือผิด no
สาธิตสาธิต
วิธีที่ถูกต้องก็คือต้องกินเครื่องก่อนหนึ่งคำอยากกินคำไหน
no no แบบนี้
ทานข้าวตามเข้าไป
เป็นไงคะ
ตัวข้าวก็จะเป็นน้ำลอยดอกมะลิก็จะมีกลิ่นจางๆกินเข้าไปด้วยกันก็ให้ความรู้สึกสดชื่น แต่เดี๋ยวพี่ขอชิม
ลูกกะปิ
นี่คือลูกกะปิ
เป็นลูกแบบจริงใจ
ลูกกะปิรสชาติดีนะ
ขอกะปิหนึ่งคำแล้วก็น้ำเอ้ยตามด้วยข้าว อันนั้นคืออะไรนะหมูหวาน
น่าจะใช่นะ
หมูหวานแมวนี่
<laughs>
อันนี้เข้มข้น อร่อย
แปะ
ต้องบอกก่อนเลยว่าส่วนตัวเราไม่ค่อยกินข้าวแช่เท่าไหร่
กินไม่เป็น
แต่ร้านนี้ก็คือ
มาแล้วต้องทาน
ใช่คือพี่ก้องเนี่ยมาทุกรอบ ก็จะต้องมาแวะร้านนี้ตลอด
คือน้องแจนครั้งแรกหรือยังไง
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราดูสีหน้าคนที่ทานครั้งแรกก่อน
หมูหวาน
อ่ะ
เจ้มจน
อ่ะ ขวัญต่อเลย เป็นไงมั่ง
เข้ากันเนาะ
เคยกินข้าวใส่น้ำแข็งมาก่อนไหม
ข้าวใส่น้ำแข็ง
แต่อันนี้กินแล้วก็รู้สึกมันไม่ได้แปลก
สดชื่นนะ
อุ้ย นี่มันหมูจริงเหรอ อร่อย
ปรุงมาเค็มๆหวานๆนะ
เค็มๆหวานๆอันนี้นะ
เนาะสดชื่นดิ
คนสวยเคยกินเปล่า เคยกินเหรออุ้ย เป็นไงฝนถูกใจไหมจ๊ะ
เยี่ยมเลยค่ะ ผลที่เรามาในวันนี้นะคะ ที่วังบ้านปืนนะคะ เนื่องจากว่าในส่วนของผู้ออกแบบมิสเตอร์คาร์เดริงเนี่ยเป็นคนเยอรมัน แล้วก็เป็นคนเดียวกันกับที่ออกแบบตำหนักสมเด็จนั่นเองนะคะ ซึ่งอยู่ที่วังบางขุนพรหมค่ะ โดยในส่วนของพระราชวังบ้านปืนจะเป็นเขตพระราชฐานของในหลวงรัชกาลที่ 5 นะคะ
โอ้นี่อันนี้ไกด์กิตติมศักดิ์ ตอนนี้เราอยู่กันที่
วัดถ้ำแจงนะคะ
วัดถ้ำแจ้ง
จังหวัดเพชรบุรี
ซึ่งที่นี่มีองค์พญานาคที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะตอนนี้ซึ่ง
สูงมากค่ะ
ความสูงอยู่ที่
31 เมตรนะคะ แล้วก็มีความยาวอยู่ที่ 227 เมตรนั่นเองนะคะ
ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความนิยมสำหรับสายมูสายพญานาคมากเลยทีเดียว ซึ่งมาที่วัดนี้จะต้องมูกันยังไง เดี๋ยวเราตามพี่ไปดูกันไป เมื่อตะกี้นะครับ
ประทานทองประสิทธิหวังประสิทธิขอนะครับ
เราก็ได้เขียนคำอธิษฐานใส่ผ้าแดงแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปไหนต่อ
ให้สำเร็จสมประสงค์นะ
ตอนนี้
จะต้อง
เสร็จแล้ว
นะคะก็
ไป
ก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะจ๊ะ
คือจะเป็นการลอด ท้องพ่อปู่นะ
ตรงที่ทาง
ค่ะ
ไป
วัดได้จัดเตรียม
คะ
ก่อนที่เราจะเอาคำอธิษฐานไปผูกใช่ไหม
สถานที่ไว้ให้นะครับเสมือนกับว่า
ใช่จะต้องลอดไปทาง
ใช่ค่ะ
เรานั้นมาขอฝากตัวเป็นลูกเป็นหลานมา
ซ้ายเขาจะมีป้ายบอกไว้นะคะ
โอเคไปกันเลย
ขอผูกดวงไว้กับองค์ปู่
ค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านขนมปังฝรั่งเศสนั่นเองนะคะ
คือชื่อร้านขนมปังฝรั่งเศสเลย คนเยอะมาก อันนี้เป็นร้านที่ คนพื้นที่แนะนำด้วยเนาะ และเป็นเหมือนร้านของฝากด้วย งั้นเดี๋ยวเรามาลองซื้อขนมปังสัก ตัวหนึ่งที่เป็นแซนด์วิชเนาะ
ใช
จะได้รีวิวให้ดูว่าขนมปังฝรั่งเศสเขาหรือบาเก็ตมัน
่ บาเก็ต
อร่อยยังไงดียังไง อ่ะ น้องแจนเลือก
เย้ ได้มาแล้วนะคะ
โอเค น้องแจนจะชิมอะไรก่อน นี่เรามีอะไรบ้าง มีทีรามิสุ นะ แล้วก็อะไรอีก อันนี้เป็นบาเก็ต
Chicken
ไก่บดเหรอ
ไก่อบ
ไก่อบ
ใช่
และอันนี้ก็เป็นครัวซองผักขม
โอ้ยครัวซองผักขม
แล้วก็อันนี้ก็เป็นชา
อันนี้เป็นครัวซองชาไทย
ชาไทย
ไทยอ่ะ
นี่
ว้า
อุ้ยหอมกาแฟมาก
ให้ด
ว
ู
โอเค เริ่ม
texture
เป็นยังไง
หอมนมมาก
ทีรามิสุเนี่ยจะเป็นเนื้อเค้กเนาะ แล้วก็เอาไปจุ่มกับกาแฟ แล้วตัวชีสก็จะเป็นมาสคาโปเน่ชีส
ใช่
เป็นไง หอมชีส มัน creamy and yummy
หอมมากนะคะตอนนี้
นี่พี่นั่งถ่ายอยู่พี่ได้กลิ่นกาแฟเลย
ใช่กาแฟเขากลิ่นแรงอยู่นะ
กาแฟกับชีส
หอมมาก จริงตอนแรกนึกว่าเนื้อเค้กเขาจะร่วนๆ แต่ว่ากินเข้าไปแล้วนี่
นุ่ม
เค้กนุ่มมาก
โอเค มาที่ของขวัญเป็นไงหอมไหม
อืม หอมมาก
หยิบออกจากถุงเลย แล้วก็
อันนี้ให้ดูตัวตูดข้างใต้ก่อน จุยซี่มาก
โอ้โห อาบีสิ
เดี๋ยวนะบี
ปึ๊บ
อันนี้ค่ะอันนี้คือข้างหน้านะ แต่ข้างใต้ตูดเขาแบบจุยซี่มากจริง
โอ้โห ไส้มันดูแบบว่า
อือหือ
นิ่มไหม
อือหือ
เป็นไงบ้าง
อืม
เจ้มจนไหมชาไทย ตอนนี้สองสาวก็คือกินไม่หยุดเลย
ชอบครัวซองอยู่แล้ว อืม อร่อยดีค่ะ
หอมครัวซองหอมนะ
อร่อย
อันนี้เป็นที่พี่ก้องจะชิมให้ดูนะคะ
กลิ่นดี
อันนี้โดยตรงเลย signature ร้านขนมปังฝรั่งเศสต้องมาพร้อมกับ
นี่ คือ อย่างนี้ถูกต้องบาเก็ตมันต้องเปลือกแข็งๆนะ มา
ว้าว
โอเค เฮ้ยขนมปังเขาดูเหนียวหนึบนะ
อุ้ยเขาให้ไส้เยอะนะเนี่ย อืม
มาเดี๋ยวพี่ลองชิมเลย
อืม
ขนมปังเขาจะ ข้างนอกจะหนึบๆเคี้ยวไปเนี่ย มันจะมี texture ของความกรอบและความหนึบ
อืม
อร่อย บวกกับความสดของผักอร่อยอร่อย
ดี ถัดมาเป็นครัวซองผักขมนะคะ ด้านนี้ พี่ก้องจะมาชิมให้ดู
มา
นี่หน้าตา
ครัวซองเขาก็เป็นสไตล์ครัวซองเอาใจคนไทยป่ะเพราะเนื้อขนมปังเนี่ยมันจะนุ่มๆปกติถ้าเป็นครัวซองของต้นตำรับเนี่ยมันจะต้องฟูเปลือกข้างนอกก็จะแบบว่ากรอบกัดเข้าไปจะร่วนเลยแต่เนี้ยมันจะนุ่มๆ
เป็นไง เป็นยังไงคะ อืม แต่คนไทยชอบกินอะไรนุ่มๆด้วยไง อะไรที่แบบว่าซอฟต์ๆกินแล้วไส้ทะลัก
แต่สำหรับพี่ ตัวผักขมเนี่ยรสชาติกำลังดีไม่รสจัดเกินไปตัวขนมปังนุ่มกินแล้ว อร่อย EP นี้เรายังต้องกินกันอีกหลายแมตช์เดี๋ยวเราไปกินกันต่อ
ตอนนี้เราอยู่กันที่หาดชะอำนะคะ แล้วก็มาเลือกซื้อ อาหารซีฟู้ดนะ ร้านนี้จะชื่อว่าร้านนิวซีฟู้ดนะคะ เบอร์ 19 ก็ถ้าใครมาก็เนี่ยเขาก็จะมีร้านเป็นแบบเป็นชื่อร้านแล้วก็เป็นเบอร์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 ไปนะ มี 18 19
คือวันนี้ เราจะทำอาหารกินที่พักก่อนว่าเราจะไปพักที่คอนโด
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูว่าที่พักของเราจะมีครัวมีอะไรยังไงบ้าง
Yes sir นี่ก็มาหา supply ไปนะคะหอยแครงตัวใหญ่มาก
เอาอันใหญ่ๆ
แบบ massive น้องตายยังอ่ะ
ยังไม่ตาย
น้องตายยัง ยังไม่ตายด้วย
ตัวใหญ่มากดูดิ
แล้วก็เขาจะให้บอกวิธีการทำให้ได้ด้วยใช่ไหมเลือกวิธี
ใช่ก็คือที่นี่เขาบริการทำให้ด้วย
การทำ แล้วก็เราสามารถ grab ไปนั่งทานตรงนั้นก็ได้หรือว่าซื้อกลับบ้านก็ได้นะจ๊ะโอ้ย
มันดุกดิกสดๆแน่แหละ
มันดุกดิกสดจริงๆนะฮะ
ค่ะการคกกล้ามให้ค่ะ
อันนี้ก็คือของที่เราสั่งกำลังลำเลียงไปครัวนะจ๊ะ
และตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะคะที่
ตอนนี้
โอ้ที่พักห้องดีมากห้องมีกี่ที่นอนนะมีกี่ห้องนอน
อพาร์ตเมนต์ มีสอง
สองห้องนอนนะคะ
มีครัวด้วย
ใช่
แต่ที่เลิศที่สุดคือ
built-in สิ่งนี้นะคะ
ว้าว มันคือสวยมาก
บรรยากาศดีมาก
หลักล้านนะคะตอนนี้
วิวใช่ไหม อ๋อ
ต้มยำนะคะ ต้มยำนะคะ
เป็นยังไงบ้าง
ป๊อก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 
กี่ทันไหม
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ตลาดชิเกรา
ไปดูว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะไป
ร้านนี้น่ารักมาก อันนี้เป็นเคสดอกไม้จริงนะคะทำมาจากดอกไม้จริงทั้งหมดเลย
ใช่ แล้วก็ส่วนของเจนนะคะ อันนี้จะเป็นผลไม้ ผลไม้จริงหมดเลย detail ละเอียดมาก พี่ๆเขาทำเองเลยนะคะ สุดยอดมาก
อืม มันคืออะไรอ่ะ
อันนี้น้องเหมียวมอง
โอ้มันคือของจิ๋วนะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เดี๋ยวดูซิว่าเราจะโฟกัสได้หรือเปล่า นี่ก็คือ น้องแมว กำลังมองปลาทูข้างปลาทู เล็กมาก
พี่เขากำลังทำอยู่
พี่เขาปั้นสดเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะว่าขนาดจริงๆก็คือเท่านี้ เล็กมาก เจ๋งมากๆเลยอะ ร้านนี้เป็นตุ๊กตาถักนะ น่ารักมาก ตัวนี้อะไรอะ คาบิบาร่า
อันนี้เป็นงาน handmade
ใช่
ใช่ไหม พี่ก้องจัดไป5ตัววันนี้ น้องช้าง
ครับ ตลาดนี้ก็จะเป็นของแบบ handcraft เนาะ
ใช
วันนี้น้องแจนได้อะไรมาแล้วโชว์หน่อย
่ อันแรกเลยนะคะ นี่เลย
นี่
บอกกัน น่ารักมา
อ่ะแล้วอะไรอีกต่อมา
ก ก็จะเป็นอ c เซสซอรี่ต่างๆนะคะ ด้านนี้ก็จะมีเป็น
เคสมือถือ
แหวนหนึ่ง แล้วก็เคสหนึ่ง
ตกลงก็โดนไปแล้ว และอัน นี้ก็ของพี่หนึ่งพวง
Oh my god
น่ารักมาก
สุดๆนี่อะไรนะ
มาเลยตลาดนี้มีของให้เลือกซื้อเยอะมากของดี สำหรับคืนนี้พี่หมดแรงแล้ว แต่ข้างหลังยังดีดกันอยู่อดีตหน่อย
น้องเนี่ย
แต่ยังไงเดี๋ยววันนี้เรากลับบ้านไปพักผ่อนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราลุยกันต่อหัวหินเนาะไป น้องแจนพามาที่ไหนเนี่ย
ค่ะ อันนี้นะคะเป็นคาเฟ่นะคะชื่อว่า
ชื่อว่า
Malden Coffee Cafe
โอเคคือดูจากสภาพคนเยอะมาก แต่ดูจาก ในรีวิวคือสวยมากนะ
รีวิว
เดี๋ยวลองไปดูซิว่าเราจะมีสิทธิ์ได้นั่งจิบกาแฟและถ่ายรูปไหม
ใช่ ลุ้นลุ้น
ถ้าแถวยาวลายยาวมากคงไม่ไหว เดี๋ยวเข้าไปดูกันไป เป็นยังไงบ้าง
ใกล้มาก <laughs> ชอบนะคะบรรยากาศชิลๆเขามีคอนเซปต์นะ
ชอบไหม คนเยอะนะ แล้วก็มุมถ่ายรูปคือสวยไม่ไหว
มุมถ่ายรูปเยอะ
น้องแจนคาเฟ่นี้แนะนำไหม
ติดทะเล
แนะนำนะคะ มุมเยอะมากแต่ว่าแดดร้อนมากแต่ไงก็ได้ภาพที่สวยนะคะ
ยังไงก็คือเราถ่ายรูปก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปหาเครื่องดื่มอร่อยอร่อยกินกันเนาะไป เย้ได้เครื่องดื่มมาแล้ว รีวิวเครื่องดื่มหน่อยเร็วอันนี้อะไร
อันนี้ของแจนกับเฮียก้องเหมือนกันนะคะยูสุโซดาอเมริกาโน่
ยูสุ สดชื่น อ่ะ ไหน
อันนี้โอริโอปั่น
โอริโอปั่นเป็นไง อร่อยอ่ะ
บลูเบอร์รี่โซดาค่ะสดชื่น
ขวัญ ของขวัญเป็นไง
ของขวัญเป็น red lime โซดาค่ะก็
สดชื่นเหมือนกัน
น้ำแดงนั่นเอง
คือที่นี่แวะได้นะมุมถ่ายรูปเยอะสวยแล้วก็ช่วยแก้ชื่อคาเฟ่หน่อยน้องแจน
เฮลบูบอย
คาเฟ่นี้นะคะ ชื่อว่า Modern Beach and Cafe นะคะ
โอเค
ที่ถูกต้อง
ถ้าใครมาแวะได้นะจ๊ะถ่ายรูปส่วยไปกันต่อดีกว่าไป
ใช
อ่ะตอนนี้เราอยู่กันที่จุดรับไม่ใช่จุดซื้อของฝากนั่นทวัน
ใช นะคะ
บ้านขนมนันทวัน
ใหญ่มากใหญ่มากไปดูว่ามีอะไรให้เราซื้อฝากบ้างปะ
แล้วเราก็ได้กันมาแล้วนะคะ ของฝากเพียบเลย แล้วก็ใครที่ผ่านมานะคะ แถวเพชรบุรี ชะอำหัวหินนะคะ ก็อย่าพลาดนะ แวะมาที่ร้านขนมบ้านขนมนันทวันนะคะ ก็ได้ตามนี้
โอ้ จานนี้ปกติจะเป็นปลาหมึกน้ำดำเนาะแต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นปลาหมึกผัดกระเทียมโทนแล้วดูปลาหมึกดิ ไข่แน่นมาก
ระวังร้อนนะคะ
อืม อืม อร่อย โอ้ ดูปูดิ ดูความไข่ปู มาเรามาชิมกันเลยดีกว่า น้ำจิ้มเขาจะเป็นเหมือนซีฟู้ดแบบพริกเกลือนะยังเป็นหยาบๆอยู่โอ้ดูเท่ น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะรสจางๆนะเนี่ยพี่ต้องซดน้ำจิ้มตาม แต่ปูสดอร่อย จานนี้กุ้งซอสมะขาม ใหญ่มาก ข้อดีของที่นี่คือ อาหารทะเลเขาสด แต่ว่ารสชาติที่ยังไม่ได้รู้สึกว่าจัดจ้านอะไรนะ ขอน้ำด้วย รสชาติ สดได้ เดี๋ยวพี่ชิมเนื้อปลาทู ปลาทูสด อร่อย สำหรับ EP นี้เราก็พาไปกินไปเที่ยวนะครับทริปชะอำหัวหินเพชรบุรีนะครับ
ใช่
ก็ฝากไว้ทั้งที่เที่ยวที่เช็คอิน แล้วก็ที่มูที่ซื้อของฝาก แล้วเราก็มาจบกันที่ร้านแดงอาหารทะเล
อร่อยมากนะคะทุกคน
สำหรับพี่นะ เอาแบบว่าเอาความเห็นส่วนตัวนะสำหรับร้านแดงอาหารเขารสชาติกลางๆ แต่ว่าความสดของอาหารทะเลคือสดมาก แล้วอาหารจานใหญ่มากที่สำคัญราคาโคตรถูก วันนี้เรากินกันทั้งหมด 16 คน ราคาอยู่ที่ประมาณ 7,000 กว่า ถือว่าถูกมาก
ถูกมากคุ้มมากมากินตั้งแหละ
เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากตามรอยพวกเรามาเลยร้านแดงถือว่าคุ้มนะครับสำหรับ EP นี้พวกเราก็ขอฝาก
Subscribe นะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง
กดไลค์กดแชร์ด้วย อ้าว กดไลค์กดแชร์ที่ช่อง
พี่ก้องไงจะใครเล่า
เย้ EP นี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย